โอ้ยด่านนี้สปริงมันไม่ง่ายจริงๆ ฉันจะจำนายไว้นะคุโรมิ เมื่อถึงเวลาฉันก็จะต้องกินนายจนล้มละลายเลย ไปไปไปเดินตามไปรอบๆและตามบล็อกบินไป ฮ่าฮ่า ล็อกบินผ่านได้โดยไม่ต้องกระโดดเคลียร์ นี่มันอะไรกัน มีระดับง่ายๆแบบนี้เลยไง ดูเหมือนว่าคุโรมิไม่มีความเขียนอะไรแล้วนะ ฮ่าฮ่าถ้าฉันผ่านด่านนี้ฉันก็สามารถกินเค้กวันเกิดได้แล้ว มาแล้วมาแล้วฉันจะก้าวไปถึงเค้กวันเกิด ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญไม่กลัวความลำบากเลย โอ้ในที่สุดฉันก็ได้กินเค้กแล้ว